นะคะก็มี ห้า ธุรกิจนะทำเงินแม้ขณะคุณนอนหลับมาแบ่งปันกันค่ะ อันแรกเลยนะเห็นจะเป็นเรื่องของนะเขาเรียกว่าธุรกิจร้านสะดวกซื้อนั่นเอง อันนี้บอกเลยว่าทำเงินแม้กระทั่งแบบคุณนอนหลับอยู่แน่นอน เพราะว่ายังคงมีทีมงานนะคะที่ทำงานให้คุณอยู่นั่นเองนะคะ และสามารถขยายนะในส่วนที่เราซื้อแฟรนไชส์มาก็จริง อนาคตเราสามารถขยายแฟรนไชส์ออกไปได้อีกเห็นไหมคะ มันจะทำเงินให้ตลอดเวลาเลย อันที่สองเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนนะในอสังหาริมทรัพย์วันนี้เราจะซื้อจะขายหรือว่าจะเป็นนายหน้าขายอสังหาหรือว่านะคะมีเงินทุนก็อาจจะแบบซื้อตึกไว้อะไรแบบนี้นะแล้วก็ทำให้คนเช่าอะไรแบบนี้ ซึ่งจะได้กินค่าเช่าเก็บค่าเช่านะเป็นแบบทุกเดือนทุกเดือนเห็นไหมคะว่าเงินนั้นสามารถงอกเงยนะคะก็เงินทำงานให้คุณตลอดเวลาแม้กระทั่งคุณหลับนั่นเอง และธุรกิจที่สามเป็นการสร้างธุรกิจให้เป็นแฟรนไชส์ยกตัวอย่างเห็นภาพวันนี้ใครขายหมูปิ้งหรือว่าจะเป็นอาชีพอื่นๆอะไรก็ได้นะคะแต่เราเปลี่ยนนะคะจากที่เราขายหน้าร้านอยู่แต่กลับมานะคะทำสร้างเป็นธุรกิจเป็นแฟรนไชส์ขึ้นมามีสาขาหลายๆสาขาขายสูตรขายอะไรแบบนี้เป็นต้นบอกเลยนะคะอันนี้เนี่ยทำเงินได้ตลอดเวลาแล้วนะคะคือพูดง่ายว่าเงินนั้นจะงอกเงยขึ้นนะคะทุกเดือนทุกเดือนเลยทีเดียวและอันที่สี่เป็นในเรื่องของนะบริการนะตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินั่นเองวันนี้นะที่ควายเห็นเนี่ยก็จะมีพวกตู้กาแฟนะหรือว่าเป็นซักผ้านะเครื่องซักผ้าที่หยอดเหรียญนั่นแหละค่ะหรือเขาเรียกว่าจะเป็นตู้เติมเงินนะคะตอนนี้นี่ฮิตกันมากๆเลยและทำเงินอยู่ตลอดเวลานะพอถึงสิ้นเดือนก็ไปไขนะเอาเงินมานับดูนั่นแหละค่ะจะสร้างรายได้ให้มหาศาลทีเดียว และอันที่ห้าเป็นในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์วันนี้นะคะก็บอกเลยว่าในออนไลน์นั้นในโลกของออนไลน์นั้นก็ฮอตฮิตมากๆเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งยามที่เราหลับก็ยังมีลูกทีมนะที่ขายสินค้าแทนเราทำงานให้เราอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นะโลกของออนไลน์ก็เติบโตมากทีเดียวบอกเลยว่านะคะอาชีพนี้นะทุกเป็นนักธุรกิจออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างเงินมหาศาลนะคะแม้กระทั่งคุณหลับเงินก็ยังคงไหลเข้าอยู่ตลอดเวลานี่คือห้าธุรกิจนะห้าอาชีพที่กวาดมาแบ่งปันนะว่ามันสามารถทำเงินได้แม้กระทั่งคุณหลับนั่นเองถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะฝากติดตามกันนะคะกดติดตามกันนะแล้วจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นก็ติดตามกวยได้นะทุกช่องทางและฝากติดตามเพจครูไออสังหาด้วยนะคะวันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหาสามารถไปเรียนรู้ได้